สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนักระบาดวิทยาลั่นฉีดวัคซีนทั้งประเทศก็สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ไม่ได้เพจ Facebook Zero C Thailand รวมพลังไทยลดยอดติดเชื้อให้เหลือศูนย์ได้ออกมาโพสต์ข้อความโดยระบุเนื้อหาว่าสำคัญมากแม้ว่า 100% ของคนไทยได้รับวัคซีนโมเดอร์นาหรือไฟเซอร์ครบทุกคนทั่วประเทศก็ยังไม่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้อยู่ดีเพราะ Vaccine Efficacy หรือประสิทธิภาพของวัคซีนตัวที่ดีที่สุดก็ยังไม่เพียงพอที่จะรับมือกับการแพร่ระบาด RO ของโควิดสายพันธุ์เดลต้านี้ได้หากเรายังเพิกเฉยและไม่ได้ใช้มาตรการลดเชื้อโควิดให้เหลือศูนย์อย่างจริงจังประเทศเราจะรอดได้อย่างไรขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ